อยากทราบอันนีสง์ของการทำบุญสร้างโบสถ์และฝังลูกนิมิตค่ะคุณโยมโบสถ์เนะ่ยเป็นที่ประดิสฐานพระประธานคือองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือเป็นเขตพุทธาวาสคือเป็นเขตของพระพุทธเจ้านั่นเองแล้วคณะสงฆ์จะทำสังฆกรรมที่สังฆังเนี่ยว่าจะบวชพระอุปสมบทพระภิกษุต้องทำในโบสถ์นะหรือว่าจะมีพิธีกลารกระถินก็ต้องอยู่ในโบสถ์ จะลงฟังปฏิโมกก็อยู่ในเขตโบสถ์แต่โบราณจึงถือว่าการสร้างโบสถ์เนี่ยได้บุญเยอะเลยมีที่ไหนเข้าสร้างโบสถ์กันอยู่เนี่ยเราเข้าไปช่วยสนับสนุนเถอะเรามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยตามกาลังของเราเองเราเองเราก็ได้บุญเต็มที่ไปทุกๆบุญส่วนการฝังลูกนิมิตเนี่ยคือเป็นการวางเขตให้รู้ว่าเขตสีมาที่จะใช้ในการทําสังฆกรรมเนี่ยอยู่ตรงไหนนิมิตคือเป็นเครื่องหมายนั่นเองฝังลูกนิมิตคือทําเครื่องหมายให้รู้เพราะว่า จะทำสังกรรมต้องคาอยู่ในเขตสีมาซึ่งมีนิมิตเนี่ยเป็นเครื่องหมายก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของการสร้างโบสถ์อานิสงส์นี้จะทํา,าให้เราเองเกิดพบใดชาติใดก็มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแข็งแรงปลอดภัยเหมาะแก่การทําความดีสร้างบารมีศัตรูใดๆทําอันตรายไม่ได้แล้วก็พรั่งพร้อมด้วยสัพพสมบัติทั้งหลายและได้เกิดในร่มเงาของบวรพระพุทธศาสนาตลอดไปทุกภพทุกชาติด้วย เป็นบุญใหญ่มากๆเลยเจริญพร